ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ มาดูข่าวเรื่องลูกสมุนสจกอฟที่ไปบังคับให้ลูกหนี้กินลูกปืน อันนี้เป็นข่าวไปแล้วนะครับ ตำรวจก็ออกหมายจับไปเรียบร้อยแล้ว สาม คน แต่ว่ามันมีอีกมุมหนึ่งครับ เป็นมุมของลูกหนี้คนนี้นะครับ ไอ้ที่แรกนะครับเป็นผู้เสียหาย แต่ว่าพอข่าวออกไปกลายเป็นจำเลยสังคม ถูกถล่มในโซเชียลเละเทะเลยครับ ยิ่งในตัวพ่อนี่คอมเมนต์มารัวๆเป็นร้อยๆร้อยๆเพครับ ดูสิครับ บางคนบอกกับเบอร์ไอ้บ่าวนี้โกงผมด้วยอ่ะอ่ะโดนแค่นี้ยังน้อยไปอ่ะไอ้บ่าวนี้มันตัวโกงอ่ะไม่ใช่พระเอกทั้งบิดทั้งเบี้ยวอ่ะบางคนก็บอกก็สมควรแล้วอ่ะคือเยอะครับส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นเรื่องพระครับ หลอกให้เช่าพระทางออนไลน์มีหลายคนทักมาตัวพ่อครับว่าอย่าเท่าแต่ทำข่าวที่บ่าวนี้กินลูกปืนแลทำข่าวเรื่องที่บ่าวนี้ไปหลอกผมมั่งแลจะได้รู้ว่าไอ้ที่กินลูกปืนนะเพราะไปทำอะไรไว้มั่งไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะกินกันง่ายๆอ่ะลูกปืนใครก็กินกันหรอกอ่ะได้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 ไม่มีปัญหาครับทีมงานตัวพ่อไม่ชอบมีปัญหากับใครอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าตันหาก็มีมั่งอ่ะมนุษย์มนาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งคือถ้าเอาที่มีหลักฐานที่ส่งใบแจ้งความมาให้ตัวพ่อดูว่าคนนี้แหละที่โกงผมก็มีทหารยศจ่าสิบเอกอยู่ชายแดนใต้ครับเข้าไปประมูลพระเครื่องผ่านกลุ่มพระกลุ่มหนึ่งครับจบที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ครับทีแรกก็โอนเงินไปยังบัญชีผู้หญิงคนหนึ่งครับนามสกุลเดียวกับคนนี้เลยพอโอนเสร็จก็ตอบกลับมาว่าบัญชีถูกอายัดตรวจยอดเงินไม่ได้ให้โอนมาอีกบัญชีหนึ่งก็โอนไปครับแล้วก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงณเพลานี้ยังไม่ได้พระเลยครับอันนี้คดีหนึ่งนะครับอีกคดีหนึ่งนี่ก็เช่าพระเหมือนกันครับถูกแจ้งความไว้ที่สน.บางเขนกรุงเทพครับเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกเจ็ดโดนหลอกเช่าพระทางออนไลน์เหมือนกันเลยครับเสียเงินไป เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทไอ้เรื่องที่ถูกให้กินลูกปืนนี่ก็เรื่องหนึ่งนะครับก็น่าเห็นใจน่าเห็นดูอยู่ครับว่าเออคนที่ทำก็โหดนะครับให้เพื่อนกินลูกปืนแลกกับหนี้นี่ใครก็ทำกันละครับ ไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับน่าจะเป็นครั้งแรกครับเรื่องนี้ตำรวจก็ออกหมายจับไปแล้วนะครับสามคนแต่ว่าไอ้เรื่องที่ไปหลอกไปโกงไปบิดไปเบี้ยวเขาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคนที่เขาถูกโกงเขาก็โกรธครับเขาก็แค้นเขาก็ออกมาแฉสิครับจะไปโกรธเขานี่ไม่ได้นะครับทีเขาทีเราคนละทีสองทีครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากินลูกปืนนัดเดียวได้เรื่องหลายคน
กินน้ำก่อน
อมน้ำหน่อย
อย่าไปลูก
อ้าปาก